อี พี หกสิบห้า ช่องนี้เกี่ยวกับงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ตามที่ข้าพเจ้าผู้รับพระพุทธบัญชาสร้างขึ้นมา ความต่างๆที่แสดงนำมาจากหนังสือความจริง ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ โดยการสดับจากข้อมูลที่ปรากฏตามลำดับตามตัวเลขที่แสดงไว้ หากท่านมีความสนใจ สามารถกดติดตามเพื่อการรับรู้อย่างต่อเนื่อง หรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ และหากท่านเห็นความสำคัญ โปรดช่วยกันกระจายการรับรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ขออนุโมทนา หัวข้อบทสรุปความจริง นี่ถ้าไม่มีองค์ความรู้ที่ได้รับการสืบต่อๆกันมาของพระพุทธเจ้า ที่มาได้รับการพิสูจน์ถึงความเป็นจริงได้อย่างลงตัวด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ป่านนี้ก็ไม่อาจจะทราบได้เหมือนกันว่า มนุษย์เราบนโลกนี้จะต้องแสวงหาองค์ความรู้เหล่านี้มาได้จากไหน มนุษย์รู้กันแต่มิติทางประสาทสัมผัส เพียงแค่เท่าที่มนุษย์สัมผัสได้ แต่จากการศึกษากลับพบว่าถ้ามีความสามารถมนุษย์ก็จะสัมผัสถึงความหลากหลายในต่างมิติ ทั้งหมดนั้นต่างก็มีต้นกำเนิดมาจากสิ่งเดียวกัน คือพลังงาน และจากแหล่งเดียวกันคือความว่างเปล่า สิ่งที่มนุษย์กลัวมากที่สุด คงจะเห็นพ้องต้องกันได้ว่าคือความทุกข์ สิ่งที่เป็นที่ปรารถนามากที่สุดของมนุษย์ คงหนีไม่พ้นคำว่าความสุข แต่จากการศึกษาแล้วพบว่าทั้งความสุขและความทุกข์นั้น ที่จริงก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง หลายคนอาจจะมีความสงสัยในความข้อนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะไม่สงสัย กลับกัน ไม่สงสัยสิเป็นเรื่องที่แปลก ก็องค์ความรู้นี้ใช่ว่าคนธรรมดา หรือมนุษย์ผู้เป็นปุถุชน หรือแม้แต่อริยชนก็เถิด ใช่ว่าจะรู้แจ้งแสดงได้อย่างสิ้นข้อกังขา มีเพียงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะสามารถ แต่ก็ต้องใช้เวลาบ่มเพาะความเป็นพระพุทธเจ้านานแสนนานมากๆเท่าไหร่ จึงจะเกิดขึ้นมาได้ เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากมากๆ แม้ข้อมูลในขณะนี้ก็มีแสดงอย่างเชิงประจักษ์ที่ระบุได้ว่าแทบจะหาไม่พบมนุษย์จากโลกอื่นๆ หรือมนุษย์ต่างดาว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีในพุทธศาสตร์ก็มีระบุเอาไว้เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีสภาวะสิ่งแวดล้อมที่มีความเหมาะสมเหมือนกันกับโลกมนุษย์ แต่เท่าที่ตอนนี้ก็ยังศึกษาหรือยังค้นหากันยังไม่พบ หรืออาจจะพบแล้ว จะเห็นได้ว่าโอกาสที่จะได้มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนโลกนี้ช่างยากมากๆ องค์ความรู้ที่ดำรงอยู่ก็เป็นเพียงระยะเวลาที่สั้นมากๆ เทียบกันไม่ได้เลยกับระยะเวลาของกระบวนการมีวิวัฒนาการของสรรพสิ่ง แต่ขนาดมีองค์ความรู้อย่างนี้ก็ยังสร้างความสับสนเป็นอย่างยิ่งในการจะทำความเข้าใจจนสามารถที่จะเข้าถึงความจริงหรือบรรลุธรรม ใหญ่จะกล่าวในช่วงเวลาที่ไม่มีองค์ความรู้นี้ไปให้เสียเวลาเปล่า ถ้ามนุษย์ศึกษาจนเข้าใจอย่างถ่องแท้เป็นอย่างดียิ่งถึงองค์ความรู้นี้ที่มีหลักการและเหตุผลรองรับได้อย่างน่าเชื่อถือมาก และลงมือละทิ้งปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเป็นขวากหนามแล้วแล้วก็มนุษย์ทุกผู้ทุกนามก็จะสามารถเข้าถึงความจริงได้สมตามความปรารถนา จากที่กล่าวนำมา มนุษย์ต้องการความสุข แต่มนุษย์ยังไม่เข้าใจว่ายังมีความสุขที่ยิ่งกว่าความสุขที่มนุษย์เข้าใจกันอยู่ จากการที่ในที่นี้ได้แสดงมาแล้วเป็นลำดับมา ก็คงเพียงพอที่จะมั่นใจได้ว่ามีวิธีที่ง่ายที่สุดในการเข้าถึงความจริง หรือการบรรลุธรรม แต่ปัญหาใหญ่ยิ่งก็คือไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะปฏิบัติอย่างนั้น พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าต่างก็เทศกันไปได้อย่างน้ำไหลไฟดับ แสดงต้นสายปลายเหตุได้อย่างแนบเนียน แต่ผลที่ผู้ฟังได้รับหรือผลสำเร็จโดยรวมมีได้มากน้อยแค่ไหน ข้าพเจ้าในที่นี้ในฐานะที่ต้องมาทำหน้าที่นี้รู้สึกลำบากใจมากเป็นอย่างยิ่งที่สุด รู้สึกเห็นใจท่านทั้งหลายมากเป็นอย่างยิ่งที่สุด จะมีใครสักกี่คนที่ไม่ต้องการมีความสุขที่แท้จริง เพราะทุกคนส่วนใหญ่แทบทั้งนั้นต่างก็ต้องทนทุกข์อยู่กับสภาวะความแปรปรวนของสรรพสิ่งตลอดทุกเวลา ซึ่งแน่นอนส่งตรงมาลงที่จิตใจนั่นแหละ มนุษย์เป็นผลผลิตของกระบวนการพลังงานกินพลังงาน และจะดำรงอยู่ด้วยกระบวนการพลังงานกินพลังงาน ที่จะนำมาใช้ในทุกส่วนของร่างกาย มนุษย์โดยอะตอมจิตต้องแบกรับภาระจัดหาสิ่งต่างๆ อำนวยความสะดวกเพื่อการทำงานของระบบพลังงานกินพลังงานนี้ ซึ่งที่จริงไม่มีอะไรมาก ทุกอย่างเขาก็เป็นของเขาเช่นนั้นเอง แต่มนุษย์โดยอวิชชาหรือทวิภาคโปรตอน หรือจิตคู่ขนาน หรือจิตกาฝาก กลับแสวงหามากมากเกินความจำเป็น จนเกินความพอดีไป สิ่งนั้นๆจึงส่งผลกระทบทั้งที่เป็นวงแคบและวงกว้างในระดับโลกตามที่ทราบกันดี สภาวะความเป็นอยู่ในแต่ละวันของมนุษย์ต้องแสวงหาสิ่งต่างๆเพื่อการดำรงชีพอย่างไม่หยุดหย่อน นับได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนได้หลับลง ในแต่ละวันเกิดความปั่นป่วนของกระแสอะตอมจิตนับครั้งได้มากมายมหาศาล มีทั้งสภาวะครอบครัว หน้าที่การงาน ปัญหาเศรษฐกิจ การเมือง สังคม สิ่งแวดล้อม ปัญหาศีลธรรม และอื่นๆอีกมากมายเป็นต้น ซึ่งนี่คือผลพวงของคำว่าอารยธรรม ความเจริญตามความหมายของการเข้าใจร่วมกัน มนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเช่นกัน แต่เพราะมีภูมิปัญญาที่ดีกว่าสัตว์ทั่วๆไป จึงยึดถือครองโลก แล้วตั้งกฎกติกาต่างๆขึ้นมา ทั้งนี้ก็เพื่อคนที่ตั้งขึ้นมานั่นเอง สิ่งเหล่านี้ตอบโจทย์อะไรได้บ้างสำหรับมนุษย์ส่วนใหญ่ มนุษย์กำลังค้นหาอะไร มนุษย์แสวงหาความสุข แล้วความสุขจะเกิดขึ้นมาได้จากไหน ผู้ที่ต้องการความสุขแต่ก็มีเป็นอันมาก ที่แสวงหาความสุขนั้นแล้วทำให้คนอื่นเกิดความทุกข์ แล้วโลกจะสันติสุขได้อย่างไร ข้าพเจ้ามองไม่เห็นความสำเร็จของการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้เลย หากที่ว่าผู้ที่สนใจใฝ่หาความสุขจากการเข้าถึงความจริง หรือการบรรลุธรรมยังไม่มีความพร้อม ความไม่พร้อมคืออะไร คือการขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีพอย่างสมดุล สังคมในปัจจุบันนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะพูดถึงเรื่องการเข้าถึงความจริงและผลสำเร็จตามกล่าวมา จริงอยู่สิ่งเหล่านี้แม้จะเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล แต่เขาเหล่านั้นก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมโดยส่วนรวม ในความเห็นของข้าพเจ้า ต่อให้มีพระพุทธเจ้าสักหนึ่งร้อยพระองค์มาเทศโปรด หรือมีพระอรหันต์เป็นผู้ที่มีความชาญฉลาดในการแสดงธรรมสักหมื่นองค์ ก็คงไม่ได้ผลมากตามเท่าที่ควร เพียงแต่ในทางกลับกันจะทำอย่างไร ให้สังคมโดยส่วนรวมมีความคิดมีความเห็น มีการกระทำ มีการปฏิบัติ มีการกล่าววาจา ไปในทิศทางเดียวกัน ในเรื่องสร้างกระแสสังคม ให้มีความสงบสุข พรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยปัจจัยสี่ห้าหก ทุกคนอยู่ในศีลในธรรม มีความเคารพเอื้อเฟื้อที่ดีต่อกัน เพียงแค่นี้ทุกคนก็คงจะเต็มใจตั้งใจที่จะแสวงหาความจริงอันประเสริฐได้โดยที่ไม่ต้องมีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆ ที่ถ้าหากว่าสร้างกระแสความสมดุลเพื่อการดำรงชีพไม่ได้ หรือไม่ดีพอ ก็อย่าหวังเลยว่างานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาจะสำเร็จสมตามพระพุทธประสงค์ หัวข้อ อารยธรรมศรีวิไล ข้าพเจ้าในฐานะเป็นผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงในเรื่องนี้ตามกล่าวมา จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้เข้ามาร่วมกันสร้างอารยธรรมศรีวิไลเพื่อความสำเร็จประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ได้โปรดเห็นแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้าเพียงผู้เดียวสร้างสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ทุกท่านทุกคนต้องช่วยกันสร้างขึ้นมา มนุษย์มีวิวัฒนาการในการต่อสู้ดิ้นรนในการดำรงชีวิตผ่านยุคสมัยต่างๆ ตั้งแต่ที่ยังไม่มีวัฒนธรรม โดยเริ่มมาตั้งแต่เป็นมนุษย์ยุควานร มนุษย์ยุคหินเก่า มนุษย์ยุคหินใหม่ มนุษย์ยุคถ้ำ มนุษย์ยุคสำริด มนุษย์ยุคเหล็ก มนุษย์ยุคพลาสติกในปัจจุบัน และจะมีวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ยุควัฒนธรรมล้ำสมัยในกาลข้างหน้านี้ จากการศึกษาข้อมูลทางธรณีวิทยาพบว่ามนุษย์มีการดำรงชีวิต ตั้งแต่เริ่มแรกมาได้อย่างเรียบง่าย มีการสะสมประสบการณ์ส่งต่อผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นไปแห่งชีวิตที่ต้องการความสุข ที่ผ่านมามนุษย์ยังขาดความเข้าใจของความเป็นไปของธรรมชาติ ที่ทำให้ก่อเกิดชีวิตขึ้นมา จึงแสวงหาสิ่งต่างๆ เพื่อการดำรงอยู่บนโลกนี้ให้นานที่สุด ที่จะต้องแลกมาด้วยการทำลายธรรมชาติ และการแย่งชิงทรัพยากรต่างๆ แล้วใช้ทรัพยากรเหล่านั้นอย่างล้างผลาญ ก่อให้เกิดความขัดแย้ง มีการทำสงครามต่อกันตลอดมา รวมทั้งเกิดการเสียสมดุลของธรรมชาติทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วกลับมามีผลโดยตรงต่อมนุษย์เสียเอง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากมนุษย์จะกลับมาคิดกันใหม่ว่า แต่ละคนก็มีกันเพียงแค่ปากเดียวท้องเดียว จะหาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค มาได้ด้วยปัจจัยต่างๆมากมายขนาดไหน ก็สามารถใช้ได้เพียงเท่าที่จะใช้เท่านั้น จะมีเงินทองมากมายขนาดไหน ก็ใช้ได้ในแต่ละครั้งเท่ากันกับคนอื่นๆในระดับเดียวกัน มนุษย์ทุกคนต้องการมีความสุขในการมีชีวิต ไม่มีใครต้องการได้รับความทุกข์ แต่มนุษย์ก็ยังจะสร้างปัญหาให้กับมนุษย์กันเอง จนได้รับความเดือดร้อน ผลกระทบที่มนุษย์กระทำต่อมนุษย์ แม้เพียงเป็นส่วนน้อย แต่ผลอาจจะมีผลส่งต่อสังคมโดยส่วนรวมของโลกได้ แล้วความสงบสุขที่คนส่วนใหญ่ต้องการจะได้รับจะมีขึ้นมาได้อย่างไร ข้อมูลจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตลอดระยะเวลาหลายพันปีมานี้ บ่งบอกระบุถึงมีการล่มสลายไปของอารยธรรมต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย โดยส่วนใหญ่เกิดมาจากการทำสงครามกันของต่างอารยธรรม และที่เกิดมาด้วยภัยธรรมชาติ ซึ่งสิ่งนี้ก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นไปตามหลักของการมีวิวัฒนาการที่จะต้องมีการเรียนรู้และต้องปรับตัวภัยจากความขัดแย้ง จนก่อให้เกิดการทำสงครามกันในอดีตนั้น ก็เป็นบทเรียนมาแล้ว แต่ภัยสงครามในยุคสมัยใหม่ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยนี้ ก็จะก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงอารยธรรมของมวลมนุษยชาติ ความวิบัติของมวลมนุษย์ที่จะได้รับในกาลอันใกล้นี้ และจะต้องเรียนรู้ศึกษาหาทางแก้ไข ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เกิดการวิวัฒนาการทางความคิด โดยหันมาศึกษาและสร้างอารยธรรมใหม่ ให้เป็นอารยธรรมแห่งศรีวิไลที่จะเป็นอารยธรรมที่มีความสงบสันติสุขของมวลมนุษยชาติทุกเชื้อชาติศาสนา จะเป็นสังคมที่เจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านวัตถุและทางด้านจิตใจควบคู่กันไป จะเป็นอารยธรรมที่สร้างความสมดุลกันอย่างเหมาะสมลงตัวในทุกด้าน ทุกสรรพสิ่งที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ จะเป็นไปเพื่อความสุขของการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกัน เป็นอารยธรรมแห่งความเอื้อเฟื้ออารีต่อกัน โดยมีเป้าหมายร่วมกันที่จะวิวัฒนาการจิตใจของแต่ละคน เพื่อความสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืน อารยธรรมที่จะเกิดขึ้นได้นี้ ก็จะต้องมาจากการร่วมมือร่วมใจกันของชนทั้งโลก แต่ก็ไม่ใช่จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยง่าย อารยธรรมนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากภัยพิบัติต่างๆ จนเรียกร้องโหยหาสิ่งใหม่ที่จะไม่ก่อเกิดสิ่งเก่าๆที่ซ้ำรอยเดิม อารยธรรมนี้จะสามารถดำรงอยู่ได้นานนับพันปี หากว่ามนุษย์ผู้เรียกตัวเองว่าเป็นสัตว์ที่ทรงภูมิปัญญา ยังคงดำรงรักษาอารยธรรมนี้อยู่ เหมือนดังเช่นที่อารยธรรมต่างๆ ก็มีการพยายามรักษากันมาแล้ว หากแต่ว่าอารยธรรมนี้ถ้าจะเกิดเป็นอารยธรรมร่วมกันทั้งโลก ก็จะถือว่าเป็นอารยธรรมเดียวกันของคนทั้งโลก หัวข้อบทสรุปสุดท้ายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้แสดงข้อมูลเรื่องทฤษฎีพลังงานจิตที่แสดงไว้ว่าจิตเป็นพลังงานแสงพิเศษ โดยอ้างอิงที่มาของชุดความคิดจากทฤษฎีควอนตัมและทฤษฎีบิ๊กแบง และนิมิตที่เกิดขึ้นมาที่จิตของข้าพเจ้า เรื่องทฤษฎีกำเนิดเอกภพและทฤษฎีกำเนิดโลก อ้างอิงมาจากทฤษฎีจักรวาลวิทยาและพระสูตรในพระไตรปิฎก เรื่องทฤษฎีการกำเนิดสิ่งมีชีวิตและทฤษฎีการกำเนิดมนุษย์ อ้างอิงมาจากทฤษฎีวิวัฒนาการการกำเนิดสิ่งมีชีวิตและทฤษฎีวิวัฒนาการการกำเนิดมนุษย์และทฤษฎีธรณีวิทยาและพระสูตรในพระไตรปิฎก เรื่องกายกับจิตหรือรูปธรรมกับนามธรรม อ้างอิงมาจากทฤษฎีกายวิภาคศาสตร์หรือสรีรวิทยา ในวงเล็บเปิดการทำงานของระบบประสาทวิทยาและการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายมนุษย์วงเล็บปิดและในพระสูตรในพระไตรปิฎกเรื่องการเข้าถึงความจริงหรือการบรรลุธรรมอ้างอิงมาจากทฤษฎีกายวิภาคศาสตร์หรือทฤษฎีสรีรวิทยาจากพระสูตรในพระไตรปิฎกและจากประสบการณ์ตรงในการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้าที่เกิดขึ้นที่จิตดังที่ได้แสดงรายละเอียดพอสมควรไว้ในข้อเขียนในช่วงต่างๆไว้อย่างชัดเจนครบถ้วนซึ่งสิ่งที่ได้แสดงมาเป็นอย่างดีแล้วว่าองค์ความรู้ทั้งสองศาสตร์ต่างก็ให้ความสำคัญที่ตรงกันเป็นสองประเด็นหลักก็คือ หนึ่ง ผู้ดู ผู้รู้ ผู้เห็น ผู้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ ผู้เห็นเหตุการณ์ ผู้สังเกตการณ์ สอง สภาวะธรรม ปรากฏการณ์ธรรมชาติ โดยในที่นี้ส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นมาจากจิตของข้าพเจ้า คำอธิบายของข้าพเจ้าก็ได้ยืมภาษาศาสตร์มาใช้ในการอธิบายด้วยเหตุผลความน่าเชื่อถือที่ข้าพเจ้าได้แสดงมา หากจะมีผู้ที่ยังเกิดความคลางแคลงใจหรือเห็นต่างในองค์ความรู้เหล่านี้ ท่านก็ต้องแสดงองค์ความรู้ที่ต่างออกไปที่มีทฤษฎีหรือหลักการที่มีความน่าเชื่อถือมาแย้งด้วย แต่กระนั้นแม้ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็คงไม่ใช่สาระสำคัญอะไร เพราะเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล หากแต่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นมาได้จากการที่เชื่อหรือไม่เชื่อต่างหาก เชื่อแล้วได้ประโยชน์อะไร ไม่เชื่อแล้วได้ประโยชน์อะไร ทั้งนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นก็เป็นเรื่องของท่าน หากว่าถ้าท่านจะไม่เชื่อในองค์ความรู้นี้ ท่านก็ไม่ควรที่จะเชื่อในองค์ความรู้ต่างๆ ที่ข้าพเจ้ากล่าวยกขึ้นมาอ้างอิงด้วย เพราะเมื่อเป็นเช่นนั้น องค์ความรู้ทั้งหมดที่ข้าพเจ้ายกมาอ้างอิง ก็จะกลายเป็นโมฆะที่จะไม่มีความน่าเชื่อถือไปด้วยอย่างสิ้นเชิง แต่ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลเช่นเดียวกัน ในการนี้ข้าพเจ้าก็ถือได้ว่าได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นการเบื้องต้นในส่วนนี้จบลงแล้ว วิทยาการปรัชญาในทางด้านฝ่ายตะวันตกที่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์ความรู้ที่วิวัฒนาการมาเป็นวิทยาศาสตร์อย่างในปัจจุบัน เป็นการศึกษาจากปลายเหตุจนมาถึงความรู้ถึงสาเหตุหรือต้นตอ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากตามที่ทราบกันเป็นอย่างดี วิทยาศาสตร์ต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆมากมาย จนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ เปรียบเหมือนความรู้ในทางวิทยาศาสตร์ ศึกษาแบบกว้างจากปากกรวย ที่มีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่มาก จนมารู้ลึกมากเข้ามากเข้า จนมาเข้าถึงความรู้เป็นจุดเล็กจิ๋วสุด นั่นคือก็ต้องใช้ทั้งระยะเวลาและองค์ความรู้อื่นๆเสริมมากมาย พร้อมทั้งจำนวนนักวิทยาศาสตร์ที่ก็มากมายด้วยเช่นกัน วิทยาการทางด้านพุทธศาสตร์ในทางฝ่ายตะวันออก ก็มีจุดเริ่มต้นด้วยระยะเวลาที่มีมาพร้อมๆหรือใกล้เคียงกันกับทางด้านวิทยาศาสตร์ เป็นการศึกษาที่อธิบายจากจุดเล็กจิ๋วสุด เป็นองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นมาจากมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียวในโลก ที่ต่างจากการมีขึ้นมาขององค์ความรู้ในทางวิทยาศาสตร์ แต่ด้วยวิทยาการของการเผยแผ่ที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน พอๆกันกับความมีวิวัฒนาการในทางวิทยาศาสตร์ ทำให้องค์ความรู้ในทางพุทธศาสตร์ จากที่เป็นเพียงจุดเล็กจิ๋วสุด ในปัจจุบันนี้กลายเป็นขยายกว้างเหมือนจากจุดต้นกรวยมาทางปากกรวย หมายความว่าเป็นการมีวิวัฒนาการที่เป็นไปในทางตรงกันข้ามกับทางวิทยาศาสตร์ คือในทางพุทธศาสตร์ยิ่งหนีห่างไกลออกจากความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นกว่ามาก จากการศึกษาที่ได้ข้อสรุปรวมในที่นี้ ตามที่ได้แสดงมาแล้วเป็นอย่างดีมาโดยลำดับ ข้าพเจ้าจึงสามารถประกาศด้วยความมั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อย่างสมความภาคภูมิได้ว่า ข้าพเจ้าเป็นคนแรกเพียงคนเดียวที่สามารถจะควบรวมองค์ความรู้ทั้งสองศาสตร์ให้เห็นเป็นสำคัญได้ว่า มีความสอดคล้องที่มีสาระที่เป็นประโยชน์สูงยิ่งต่อมวลมนุษยชาติ ที่จะสามารถนำพามวลมนุษยชาติให้ก้าวข้ามพ้นความกลัว ก้าวข้ามพ้นความสงสัยในปรากฏการณ์ธรรมชาติ เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดของวิวัฒนาการทางธรรมชาติตามความเป็นจริงได้อย่างดียิ่ง โดยในที่นี้ข้าพเจ้ากล้าที่จะยืนยันอย่างมั่นใจเต็มที่ได้ว่า ต่อไปนี้วิทยาการทั้งสองศาสตร์เดินทางมาบรรจบกัน และจะมีความคู่ขนานไปอย่างนี้ได้ตลอดไป ซึ่งถ้าจะมีบางองค์ความรู้อื่นที่มีความตามคำอธิบายที่แตกต่างกัน โดยความมีนัยยะที่สำคัญที่ต่างออกไปจากทั้งสองศาสตร์ ก็จะไม่ได้อยู่ในข่ายองค์ความรู้ที่เป็นความเหมือนกันกับที่ได้แสดงไว้ นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าศาสนาแห่งปัญญา ศาสนาแห่งวิทยาศาสตร์ ศาสนาแห่งความจริง ศาสนาแห่งสากล ศาสนาแห่งจักรวาล ศาสนาแห่งเอกภพ ศาสนาแห่งความว่างเปล่า อย่างแท้จริง ขอได้เข้าใจและโปรดได้เห็นใจข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามิได้ต้องการแสดงเจตนาอย่างสูงยิ่ง ด้วยความอยากอวดอ้าง มิได้อยากเด่นอยากดัง มิได้แสดงความโอ้อวด มิได้หลงตัวหลงตนแต่อย่างใดทั้งสิ้น ถ้าข้าพเจ้ามิได้ประกาศไปด้วยความเช่นนี้ แสดงว่าข้าพเจ้ายังขาดในความมั่นใจหรือขาดความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่สูงมาก แล้วความใดๆที่ข้าพเจ้าได้แสดงมาแล้วเป็นลำดับมา และจะยิ่งมีขึ้นตามมาอีก จะมีความหมายใดๆ ให้ใครต่อใครจะเกิดความเชื่อมั่นได้ ทั้งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มนุษย์ทั้งหมดนั่นเอง ที่ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่จะหันมาศึกษา หาความจริงที่เกิดความสงสัยกันมานานมากแล้วว่า มนุษย์เกิดมาได้อย่างไร มนุษย์เกิดมาทำไม มนุษย์ตายแล้วจะไปไหน แล้วทำอย่างไรมนุษย์ถึงจะไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เมื่อไม่มาเกิดอีกแล้ว มนุษย์จะไปอยู่ที่ไหน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ได้ข้อสรุปเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือ มนุษย์คือตัวปัญหา ทำอย่างไรที่จะทำให้มนุษย์มองเห็นปัญหา นั่นแหละคือปัญหา ขอยุติ